สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวเบเบกองที่สองนะครับ เย่ นะครับกองที่สอง เป็นรูปเมกาซัสเหมือนเดิม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เมกาซัสนะครับ เนี่ยข้างล่างเฮ้ย ข้างหลังมันมี แปดแบบนะนะครับ อยากได้เมกาซัสตัวนี้กับตัวเนี้ยนะครับ อยากได้ตัวนี้กับตัวเนี้ย ไม่รู้มาแกะกันดีกว่านะครับ จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ก็รู้ไป <laughs> ผมอะชอบเมกาซัสนะครับ ที่ตอนผมเคยดูนะ ผมอะชอบเมกาซัส เลยอยากอยากได้มากนะครับ นะมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ เอ๊ะนี่ ไม่ได้เมกาซัสนะครับ ไม่ได้เมกาซัส เป็นแบบนะครับ แกะออกมานะครับ นี่ กล้องไม่ยอมโฟกัสนะ ไม่ได้เมกาซัสเลย <laughs> อยากได้มาก นะครับ แต่ผมอยากได้มากไม่ได้เลยนะครับ มามาประกอบกันดีกว่า จึ๊บ คลายให้แน่นนะ โอเค อ่ะ ใช้ให้แน่น โอ้ย หลุดนะครับ เนี่ยไม่ยอม ไม่ยอมแน่นสักทีนะ เนี่ยลองหมุนไปอีกด้านหนึ่งไหมนะครับ ไม่ได้เหมือนกัน ต้องปูนหมุนไปด้านเดียวนะ ไม่ยอม แน่นสักที โอเคแน่นแหละ จะไปใส่ตัวนี้เหมือนตัวตัว ข้างล่างนี่ ได้แล้วนะแต่ก็ มันยังรวมๆต้องคลายให้แน่นอีก โอเค อันนี้แน่นแล้วนะ แน่นปึก นี่เสร็จแล้ว นะครับ ไม่ไม่ได้มีกษัตริย์อีกเลย <laughs> นะครับผมอยากได้ ต้องซุ่มไหมนะครับคงเป็นกล่องซุ่มนั่นแหละ ซุ่มไหมนะหาไม่กษัตริย์กว่าจะเจอนะครับ นี่ อันนี้มันตัวแมงมุมนะนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะเนี่ยเป็นตัวแมงมุม นะครับ สีเขียวนะสีเขียว นี่ ประมาณนี้นะครับที่ ซื้อจากร้านยี่สิบนะขายยี่สิบห้าบาทกล่องหนึ่งนะครับ กล่องแบบแดงก็ แบบนี้เลยกล่องต้องเป็นลายแบบนี้นะ ขายละยี่สิบ ห้าบาทนะ นะครับขายละยี่สิบห้าบาท นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆอีกนะนะครับเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆอีกจะผมซื้อมารีวิวอีกนะครับมีมีประมาณนี้นะนะครับประมาณนี้ สวยงามมากอุปกรณ์มีการชุด แล้วก็ตัว แล้วก็ที่ไข ที่ที่ไขอันนี้ให้มันแน่นๆนะนะครับ แค่นี้เลยนะครับมีตัวเบเบส นะครับ นี่ สามสี่ชิ้นเอง นะครับ สี่ห้าชิ้นเองง่ายๆนะครับประกอบง่ายๆไม่ยาก นี่เลยประมาณนี้นะ สวยนะครับถ้าเจอเมเบสมาอีกผมอาจจะซื้อมาอีกนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเบเบสอยู่แล้วสะสมเบเบสอยู่ ซื้อมาสะสมก็ได้นะ อันนี้มันเป็นของปลอมอะนะครับเนี่ยที่ผมถืออยู่นี้มันเป็นของปลอมนะไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของปลอม นะครับต้องเป็นของแท้คงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะนั่นแหละของแท้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอเมเบสมาอีกเดี๋ยวผมซื้อมารีวิวอีกนะครับผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย